เป็นประจำทุกปีกับการประกาศรางวัลของ Oscar ที่จะมีบุคลากรและผลงานคุณภาพมากมายได้ออกมาประชันกันให้เห็น แต่ในปีนี้ที่เราจะพูดถึงเป็นพิเศษก็คงหนีไม่พ้นกับสาขา Best Animated Feature โดยมีทั้งเจ้าของรางวัลหน้าเก่าที่เคยได้รางวัลนี้ไปแล้ว หรือหน้าใหม่ที่กำลังมาแรง ได้มาเจอกันในเวทีนี้ไม่ว่าจะเป็น
And the Oscar goes to Inside Out, Pete Docter, Jonas Rivera.
เจ้าของรางวัล Oscar ปี 2015 จากภาคแรก อย่างเรื่อง Inside Out 2 กับเรื่องราวภาคต่อความสับสนวุ่นวายภายในสมอง กับอารมณ์ที่หลากหลายมากขึ้น แต่กินใจกว่าเดิม นอกจากดีกรีรางวัลจาก Oscar จากภาคที่แล้ว Inside Out 2 ก็ยังถือเป็นแอนิเมชันที่ทำเงินสูงสุดในปี 2024 นี้ โดยทำรายได้ไปมากกว่า 1,000 ล้านเหรียญทั่วโลก สมกับการ comeback ของพิกซาร์ซะจริงๆ แล้วถ้าพูดถึงอดีตแชมป์ Oscar เราคงไม่พูดถึงเรื่องนี้ไปเลยไม่ได้ กับภาพยนตร์แอนิเมชันชุด Wallace and Gromit หากใครจำกันได้ในชื่อภาค Wallace and Gromit: The Curse of the Were Rabbit ก็เคยได้รับรางวัล Oscar มาแล้วในปี 2005 และในปีนี้ก็กลับมาอีกครั้งในชื่อภาคว่า Wallace and Gromit: Vengeance Most Fowl และยังคงความคลาสสิกโดยการใช้ stop motion ดินเหนียวเช่นเคย มาพร้อมกับเรื่องราวของสองคู่หู Wallace และ Gromit กับการมาถึงของ Norbot AI Gnome อัจฉริยะแสนสะดวกที่สามารถทำได้ตั้งแต่ซักผ้า ล้างจาน ดำน้ำปลูกปะการัง
นั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหาร
แต่หารู้ไหมว่าเบื้องหลังของเทคโนโลยีที่แสนสะดวกนี้ มีคนจ้องจะใช้มันเพื่อประสงค์ร้ายบางอย่างอยู่ การเล่าเรื่องของภาคนี้ยังคงความยอดเยี่ยม และคงความคลาสสิกเอาไว้ได้เป็นอย่างดี การันตีคุณภาพโดยคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomatoes ถึง 100% เลยทีเดียว เรื่องถัดมากับแอนิเมชันโศกนาฏกรรมเรท R หนึ่งเดียวใน list นี้อย่างเรื่อง Memoir of a Snail Animation Stop Motion ที่เล่าเรื่องราวของเกรซเด็กสาวที่เคยเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังและความสดใส แต่หลังจากพ่อของเธอเสียไป เธอจำเป็นต้องแยกกับน้องชายฝาแฝดผู้เปรียบเสมือนครึ่งหนึ่งของชีวิตเธอไป เกรซผู้อ้างว้างและโดดเดี่ยวจำเป็นต้องเรียนรู้และเติบโต ออกจากกระดองหอยทากเพื่อเดินหน้าต่อไปให้ได้ นอกจาก Memoir of a Snail จะได้รางวัลจากเวทีที่สำคัญสำหรับวงการแอนิเมชันอย่าง Annecy Festival แล้ว ผู้กำกับอย่างอดัมเอเลียตก็ขึ้นชื่อว่าเคยได้รับรางวัล Oscar สาขาแอนิเมชันขนาดสั้นอย่างเรื่อง Harvey Crumpet มาแล้วอีกด้วย ใครที่ชอบแนวตลกร้าย อารมณ์ขมๆ แต่อบอุ่นหัวใจไม่ควรพลาดเรื่องนี้ครับ มาต่อกันเรื่องที่ 4 กับเรื่อง The Wild Robot แอนิเมชันเรื่องล่าสุดจาก DreamWorks กับเรื่องราวของรอสซัมหุ่นยนต์สุดล้ำสมัย ผู้ติดอยู่ท่ามกลางหมู่ไม้และสัตว์ป่า ต้องเรียนรู้และผจญภัยไปพร้อมกับการเป็นแม่บุญธรรมให้กับลูกห่านตัวหนึ่ง ที่จะเปลี่ยนแปลงรอสไปตลอดกาล The Wild Robot กลายเป็นแอนิเมชันเรียกน้ำตาที่หลายคนต้องยกนิ้วให้ แม้จะยังไม่มีประวัติในเวที Oscar มากนัก แต่ผู้กำกับอย่างคริส แซนเดอร์สก็เคยมีผลงานที่เข้าชิง Oscar อยู่หลายเรื่องเช่นกัน ทั้ง Lilo and Stitch How to Train Your Dragon และ The Croods ชื่อชั้นขนาดนี้การันตีคุณภาพน้ำตาแตกแน่นอน ต่อกันที่เรื่องสุดท้ายกับแอนิเมชันแมวมืดที่สุดในช่วงที่ผ่านมา นั่นก็คือเรื่อง Flow เรื่องราวของแมวน้อยสีดำที่ต้องออกผจญภัยไปกับผองเพื่อนในโลกกว้างที่เต็มไปด้วยความตื่นตาและภยันอันตรายต่างๆ มากมาย โดยไม่รู้เลยว่าปลายทางข้างหน้านั้นมีสิ่งใดรออยู่กันแน่ Flow เป็นแอนิเมชันสุดเซอร์ไพรส์มากที่โผล่มากวาดรางวัลต่างๆ มากมาย รวมถึงรางวัลใหญ่ล่าสุดอย่าง Golden Globe อีกด้วย การที่แอนิเมชันเรื่องหนึ่งสามารถไปไกลได้ขนาดนี้ โดยไม่มีบทพูดเลยแม้แต่คำเดียว ก็ถือเป็นการบอกความมหัศจรรย์ของตัวหนังได้เป็นอย่างดี แน่นอนว่าแอนิเมชันทั้ง 5 เรื่องนี้มีศักยภาพมากพอที่จะเป็นผู้ชนะ แต่รางวัลนั้นมีได้แค่เพียงหนึ่งเดียว ฉะนั้นแล้วเรามาดูกันหน่อยสิว่า โอกาสชนะของแต่ละเรื่องนั้นมีมากน้อยแค่ไหน ตามความคิดเห็นของเราเท่านั้นนะครับ เริ่มกันที่เรื่อง Inside Out 2 นอกจากความเข้าถึงง่ายของเรื่องนี้แล้ว การที่มีคนดูจำนวนมากนั้น ก็อาจจะแปลได้ว่าสมาชิก Academy ก็มีโอกาสได้ดูเรื่องนี้สูงขึ้นตามไปด้วย ทำให้โอกาสที่ Inside Out 2 จะเป็นผู้ชนะรางวัลนี้ก็สูงขึ้นตามมา เรื่องถัดมาอย่างเรื่อง Wallace and Gromit Vengeance Most Fowl อย่างที่รู้กันว่าการทำแอนิเมชัน Stop Motion ต้องใช้ความอดทนและความพยายามเป็นอย่างสูง การให้รางวัล Oscar กับเรื่องนี้ในฐานะคนทำงานด้วยกัน ก็ถือว่าไม่น่าแปลกใจมากนัก และด้วยการเล่าเรื่องแบบคลาสสิกและดั้งเดิม ก็อาจจะกินใจสมาชิกส่วนใหญ่ใน Academy ก็เป็นได้ และถัดมาอย่าง Memoir of a Snail นอกจากจะเป็นแอนิเมชัน Stop Motion แล้ว ความเป็นเอกลักษณ์ของเรื่องนี้ก็มีอยู่สูง ด้วยสไตล์หม่นๆท่ามกลางทั้ง 4 เรื่องที่มีสีสันสดใส ก็อาจจะทำให้เรื่องนี้โดดเด่นขึ้นมาในสายตาของสมาชิก Academy ก็เป็นได้ แล้วถ้าพูดถึงสไตล์การเล่าเรื่องที่ไม่เหมือนใครที่สุด ก็คงต้องยกให้กับเรื่อง Flow ด้วยการดำเนินเรื่องโดยไม่ใช้บทพูดเลยทำให้เรื่องนี้แสดงศักยภาพของความเป็นภาพยนตร์ได้อย่างเต็มที่ โดยการเล่าเรื่องผ่านภาพและเสียงแต่เพียงเท่านั้นทำให้สร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุด เมื่อชมในโรงภาพยนตร์ ก็อาจจะถูกใจ Academy บางคนที่เชิดชูการดูหนังในโรงภาพยนตร์ก็เป็นไปได้ กลับกลายเป็นว่าเรื่องที่น่าเป็นห่วงที่สุดกลับเป็นเรื่อง The Wild Robot นอกจากชื่อของ DreamWorks ที่มักจะได้ Oscar ยากซะเหลือเกิน The Wild Robot ยังเป็นเรื่องที่อยู่ตรงกลาง ระหว่างการเข้าถึงได้ง่าย ที่ยังสู้ Inside Out 2 ไม่ได้ หรือจะเป็นการใช้ลูกเล่นสไตล์ฉูดฉาดก็ยังไม่สุดขนาดนั้นทำให้เรื่องนี้ตกที่นั่งลำบากอย่างน่าเป็นห่วง ใครที่กำลังเชียร์เรื่องนี้อยู่ ก็อาจจะต้องเอาใจช่วยเยอะๆ สักหน่อยละครับ แล้วหากถามเราว่าเรื่องที่น่าจะได้รางวัลในปีนี้ไป คือเรื่องอะไร แล้วก็คงต้องขอยกให้กับเรื่อง Flow ด้วยความใจกล้าในการนำเสนอและสร้างความรู้สึกร่วมได้ โดยไม่ต้องใช้คำพูดเลยแม้แต่น้อย เป็นทั้งความรู้สึกแปลกใหม่และยากจะลืมในการรับชมภาพยนตร์จริงๆ ที่สำคัญน้องแมวในเรื่องนั้นน่ารักสุดๆไปเลยครับ ถ้าแมวต้องชอบมากแน่ๆ แต่นี่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นของเราเท่านั้น แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ ชอบเรื่องไหน หรืออยากให้เรื่องไหนได้รางวัล Oscar ในปีนี้ไป สามารถพิมพ์กันมาได้ในใต้คอมเมนต์ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ